สวัสดีครับ มาพบกับช่อง PT.B13 นะครับ อันนี้เดี๋ยวมาต่อให้นะ เมื่อกี้เอารถจิ๊บเบี้ยวไปแล้ว พอดีพี่ขอโทษทีพอดีพี่ไปธุระมาก็เลยขอตัดคลิปไปทิ้งไว้ก่อนเนาะ ก็คือเนี่ยครับ คือเราไปใช่ไหม คือเกมเนี้ยต้องบอกเลยว่าตอนที่หน้าปกไฟล์อ่ะมันจะมีรถมีอะไรแบบสปอร์ตอ่ะ พี่ว่ามันน่าจะมีอัปเดตหรือว่ามันมีด่านคนนี้หรือมันให้เลือกหรือเปล่า เพราะว่าตอนแรกอ่ะพี่ดันเลือกฝั่งพิซซ่ามั้ง มันจะมีให้เลือกฝั่งพิซซ่ากับฝั่ง อะไรอีกอันนะปะพี่จำไม่ได้ละ ก็พี่เลือกฝั่งพิซซ่าทางขวามาเนาะมันก็เป็นแบบนี้เนาะ ก็มีที่มาอันแรกก็จะเป็นรถ เอ้ยเป็นกล่อง เอ้ยไม่ใช่ เป็นไอติมก่อน พอไอติมเสร็จมาเป็นกล่อง พอเป็นกล่องมาเป็นรถจี๊ป เดี๋ยวดูว่าต่อไปจะนั่งอะไรอีก ดูทรงแล้วน่าจะ ขับรถขับอะไรทั้งวันนะดูแล้วอะ ขับทีไรเหมือนคนเมาทุกทีเลยพี่เนี่ย เนี่ยโอ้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 ชนชนชน <laughs> สนุกดีนะครับ map obby อ่ะ เอาจริงๆก็เป็น map ที่ไม่ค่อยเครียดมาก แต่ ถ้าตอนเวลากระโดดไม่ผ่านนะพี่ยอมแพ้ obby หลายอันนะ แต่เหมือนกับ obby บางอันอ่ะพี่ก็ไม่ได้ว่าเขานะ เหมือนกับเขาก็อยากจะแบบให้เราเติมเงินซื้อของ item อะไรประมาณนี้แหละ ใช่ แต่ว่าคือเอาจริงๆแล้วอ่ะการเติมเงินอะไรพวกนี้มันก็โอเคครับ เราก็เหมือนเราช่วยสนับสนุนเกมเขานะ แต่ว่าถ้าเราแบบยังเรียนหนังสืออยู่ยังปัจจัยไม่พออะไรหลายๆอย่างก็เล่นฟรีได้ โอ้แล้วบอกเลยว่าน้องๆสมัยเนี้ยเล่นเก่งครับ เล่นเกมเก่ง คือฉลาด แล้วเกิดว่าคือเทคโนโลยีมันไปไวกว่ารุ่นพี่มากไงแต่ก่อนรุ่นพี่นะโอ้เล่นเกมเก่งก็คือเก่งเลยไงครับน้อยบ้านครับที่จะมีเกมเล่น อย่างนี้เพียบหมดแค่โทรศัพท์ยังมีเกมเล่นเลยเห็นไหมเอาเนี่ยเอาไม่ไปแล้วเอา เมา เอาถอยดิ ถอยไงอ้าวมีเจ๊ทิ้งรถเอารถหายไปแล้วเจ๊ ใส่ออกเกมไปแล้วมั้งวิ่งแสดงว่ากดรถวิ่งไม่ได้เป็นบั๊กหรือเปล่าครับ ถ้าไม่บั๊กสงสัยก็คงขับรถไม่ติดอ่ะเหมือนของพี่อ่ะพี่ก็ไม่รู้กดไงนะตอนแรกนะพี่ก็เลยกดไงปะ ดูจากในเนี่ย ในจอฝั่งซ้ายนะเห็นปะเหมือนพี่อ่ะเอาดันไปข้างหน้าเห็นไหม ความแรงของรถอืดมาก ถ้ามันไม่ใช่เป็นทางไหลอ่ะ อันนี้อะไรจ๊ะเจออะไรต่อจ๊ะ อ้าววิ่งเข้าไปอันนี้มีอะไรอ่ะ ยานอวกาศเว้ย โอ้โห ไปเลยนั่งยานอวกาศไปเลย โอ้โหอย่างเท่ เห็นไหมเข้าใจทำนะขนาดแบบเหมือนแบบมันไม่มีอะไรมากอะไรมากอะไรเงี้ยแต่ดูอย่างนี้ก็ความคิดสร้างสรรค์ดีนะ ไปแล้ว น่าจะด่านสุดท้ายแล้วมั้งพี่ดูเนี่ย อันเนี้ย ใช่ไหมอ่ะ เพราะว่ามันขั้น9แล้วอ่ะ ขั้น9 9แล้วก็ต้อง10เนอะ น่าจะมีอีกด่านแล้วมั้ง ใช่ไหม เดี๋ยวต้องดูก่อน อันนี้ก็ตั้งแต่เล่น Obby ได้ map ใหม่ Obby หลายๆ map แล้วยังไม่ได้เข้าไปเล่น Blox Fruits เลยนะ ยังไม่ได้เก็บเวล Blox Fruits เลย เดี๋ยวต้องแวบๆเข้าไปเก็บหน่อย ช่วงนี้มีธุระด้วยครับ ก็ พี่ก็ ลงคลิปไว้ก่อนเนาะ เผื่อไม่มีเวลา ก็ได้ลงคลิปไปตามเวลาของมันก่อน ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะ ฝากติดตามกันด้วย แล้วก็ อยู่กันนานๆครับ มีอะไร ที่จะแนะนำพี่เกมไหน หรือเล่นทริคตรงไหนก็บอกได้ อ้าว มันจบแล้วนี่เห็นไหม โอเค งั้นคลิปนี้พี่ฝากไว้แค่นี้แหละครับ โอเค ฝากติดตามด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ส่วนคนที่ติดตามแล้วก็น่ารักมาก ส่วนคนใหม่ที่ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะ โอเคครับ สวัสดีครับ